หัวใจนางเอกกลับมาเป็นสีชมพูแล้วหรือเปล่า หลังจากที่นางเอกสาวกรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล อยู่ในสถานะโสดมานานล่าสุดเธอได้เปิดเผยว่ามีคนคุยแล้ว ซึ่งเป็นหนุ่มนอกวงการคุยกันมาสามเดือนแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจคืออีกฝ่ายทำให้เธอยิ้มได้ในช่วงที่เครียดเจอปัญหารอบด้าน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ที่น่าสนใจคือกรีนไม่ได้เปิดรับทุกคนที่ทัก ดี เอ็ม มาแต่เลือกคนที่เธอรู้จักอยู่ก่อน และคนนี้เป็นคนนอกวงการ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเธอถึงเลือกคนนอกวงการ และนี่คงเป็นจุดที่คนในปีกกระจายมองด้วยความสงสัย แล้วความรักครั้งนี้จะไปไหน กรีนกล่าวว่าเธอเป็นคนที่จริงจังกับใครอยู่แล้ว ถ้าชัวร์จริงๆ ก็ไปต่อกับคนคนนี้แต่ที่น่าสนใจคือเธอไม่ได้รีบใจในการเผยแพร่ความสัมพันธ์นี้เพราะต้องการให้ทั้งสองคนมีเวลาในการรู้จักกันมากขึ้น ซึ่งเป็นทัศนคติที่สมเหตุสมผลแต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าความรักในยุคปัจจุบันควรเป็นอย่างไร คุณคิดว่าเลือกคนคุยจากวงการหรือนอกวงการดีกว่ากัน กรีนเลือกคนนอกวงการเพราะเธอต้องการความสงบ และความเป็นส่วนตัวแต่คุณคิดว่าเหมาะสมกับคุณหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ นอกจากนี้กรีนยังเปิดเผยว่าเธอรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเธอได้ยิ้มได้ในช่วงที่เครียด และนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีให้กับผู้ที่กำลังมองหาความรักว่าความสุข และความยิ้มควรเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสัมพันธ์ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับทัศนคติของกรีนหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ การแชร์ความคิดเห็นของคุณอาจช่วยให้ผู้อื่นมองเห็นภาพใหญ่ของความรักในยุคปัจจุบันมากขึ้น อย่าลืมติดตามข่าวสารและบทความน่าสนใจอื่นๆ จากเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท the bangkok insight ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช the bangkok insight X Twitter เศร้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช bangkok insight Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช the bangkok insight สแลช Youtube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช channel สแลช ยู ซี เอฟ เอ็ม ซี วี โอ ซี จี เอช ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง เอ็กซ์ จี